เจริญ สวัสดีครับ หันหน้ามาเร็ว
ผมชื่อน้อง
วันนี้ผมจะมาสาธิตการให้อาหาร อาหารอะไร
ให้อาหารนก
ให้อาหารนกเหรอ เอาดูสิ ให้ยังไงเนี่ย อ้าวนี่มันนกอะไรเนี่ยลูก
นกแก้ว
นกแก้วเหรอ มันให้แบบนี้เหรอ มันเป็นตัวสีอันเนี้ย
นกเลิฟเบิร์ด
นกอะไรเนี่ย กด bird love เหรอ
เลิฟเบิร์ด
เลิฟเบิร์ด โอ้ย มันกินอร่อยมากเลย
ป้อนนกแล้วทำการบ้านด้วยนะ
ป้อนนกเสร็จไปทำการบ้านนะลูก เข้าใจไหม
เข้าใจคะ
ป้อนนกเสร็จก็ไปทำการบ้าน ถ้าไม่ทำการบ้านเดี๋ยวไม่ได้ป้อนอีกนะ โอ้ย เมื่อไหร่มันจะโตเนี่ย ของเรามันบินได้หรือยัง
บินได้แล้ว
เหรอ มันสีอะไร สีเหมือนตัวไหนของเรา ตัวนี้มันยังเด็กๆอยู่เลยลูก มันยังไม่มีขนเลยเนี่ย ตัวเนี้ย
Green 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 ภาษาอังกฤษว่าสีอะไร
กรีน ภาษาอังกฤษว่าไง สีอะไร
สีเขียว
สีเขียว
นี่แหละ สีดำอ่ะตัวนี้มัน black เนี่ย
สีดำแบล็ค
สีแดง
เรด
โอ้แจ๋ว ยุงว่ะยุงกัดหลานเดี๋ยวก็ยายุง
โอ้ มันจะอิ่มง่ายไหมเนี่ย เจริญไม่กลัวเหรอลูก เดี๋ยวถ้ามันโตขึ้นมันจะบินหนีไหมเนี่ย ฮะเจริญ เจริญครับ ถ้าโตขึ้นมันจะบินหนีไหม โอ้ยอย่าให้มันหกลูก อย่าให้มันหก เสียดาย มันอิ่มแล้วมั้งเนี่ยตัวสีดำอ่ะ เดี๋ยวมันจะอิ่ม มันอิ่มหรือเปล่า ตัวสีดำมันอิ่มนะ เนี่ย ตัวสีเขียวมันยังไม่อิ่มเลย มันยังกินอยู่เลย
ตัวเล็กมันก็หิวแล้ว
แล้วเต็มคอมันเลยน่ะ เต็มคอมันเลย
มันกำลังจะโตแล้วเนี่ย
ฮะ
ให้สองตัวก็พอเลยเหรอ
จะให้อีกเหรอ
ให้สองตัวก็พอเลยเหรอครับ
ครับ เอาสองตัวพอลูก จะให้อีกเหรอ
ตัว แบ่งตัวหนึ่งมั่งสิตัวนี้กินยังไม่อิ่มเลย
มันยังไม่อิ่มเลย
ทำไม
เอาให้มันก่อน
เอาทำไมตัวนี้มันทำอย่างนี้เนี่ย
ทำไมมันสกปรกอ่ะ
มันอยากกินนม
ให้มันดีๆสิลูก อย่าให้มันหก
ทำไมมันสั่นแบบนั้น
มันหิวไง มันยังไม่อิ่มเลย
ตัวสีเขียวกินเยอะมาก
ตัวสีดำมันอิ่มแล้ว
ตัวสีดำมันยังเด็กอยู่ดิ
อ๋อมันยังเด็กอยู่มันก็เลยกินน้อย เอาหันหน้ามาสวัสดีครับก่อนเร็วหันหน้ามา
สวัสดีครับน้องจรัญจะให้อาหาร นก
นะ
นะคะ
สวัสดีครับก่อนเร็วฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะคะ
ไหว้ดีๆไหว้ดีๆเอาใหม่พูดใหม่
ฝากติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ